สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Indicator ที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือ Indicator STO นั่นเอง หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ Stochastic Oscillator ผ่านโปรแกรม cTrader นะคะของเว็บ Refiniz นั่นเองนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยให้เราไปที่ Oscillator แล้วก็ไปหาคำว่า Stochastic Oscillator นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีอยู่สองตัวนะคะ ก็มี เปอร์เซ็นต์ K กับ เปอร์เซ็นต์ D เปอร์เซ็นต์ D เนี่ยเราจะตั้งไว้ที่สีแดง แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ K ตั้งไว้ที่สีฟ้านะคะ แล้วก็จะเพิ่มให้มันเป็นเส้นหนาๆหน่อยให้เห็นชัดเจนนะคะ เอ่อ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการเก็งกำไรระยะเวลาสั้นนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะใช้กันอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ หลักการดูก็คือถ้าราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็จะเกิดการ สัญญาณการซื้อขึ้นมานะคะ วิธีการดูเส้น Stochastic เนี่ยก็ดูง่ายๆค่ะ ถ้าเส้น เปอร์เซ็นต์ K หรือว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยตัดเส้น เปอร์เซ็นต์ D ขึ้นไปนะคะ ก็เป็นสัญญาณการซื้อ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูอันนี้เราจะใช้เป็นสีขาวนะคะ จะได้เห็นกันชัดเจน แล้วก็ส่วนเวลาที่มันตัดลงหรือว่ามันสัญญาณการขายเราจะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้า เอ่อ เปอร์เซ็นต์ K ตัด เปอร์เซ็นต์ D ขึ้นไปก็เป็นสัญญาณการซื้อได้เหมือนกัน มีสองแบบ ถ้ามันอยู่เหนือเส้น ถ้า เปอร์เซ็นต์ K อยู่เหนือเส้น เปอร์เซ็นต์ D ก็ให้เราซื้อได้เหมือนกัน หรือว่า เปอร์เซ็นต์ K ตัดเส้น เปอร์เซ็นต์ D ขึ้นไปก็ซื้อได้เหมือนกัน ในทางกลับกันค่ะ ถ้า เปอร์เซ็นต์ K น้อยกว่า เปอร์เซ็นต์ D ก็เป็นสัญญาณการขาย อันนี้เดี๋ยวเราก็ยกตัวอย่างด้วยเหมือนกัน หลายๆที่เราจะได้ดูกันเยอะๆไปเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้า เปอร์เซ็นต์ K ตัดเส้น เปอร์เซ็นต์ D ลงมา ก็เป็นสัญญาณการขายได้เหมือนกันนะคะ อยู่มีสองแบบเหมือนกันสามารถดูได้ อันนี้เราจะยกตัวอย่างเยอะๆนะคะ ทั้งขึ้นและลง นะคะ จะเห็นว่าที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะ ในขอบด้านด้านขวาสุดเนี่ย ก็คือจะอันนี้คือราคาปัจจุบันนะคะ อยู่เรากำลังทำใกล้กับปัจจุบันที่สุดแล้ว เราไม่ได้ย้อนไปในอดีตเยอะมากมาย เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะคะ Indicator Stochastic เนี่ยเหมาะนะคะสำหรับการ sideway นะคะ ก็คือเวลาที่เส้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มันก็จะเหมาะมากว่าเราจะซื้อขายกันที่ตรงไหนดี อันเนี้ยขึ้น อันนี้ลง ตัดลง ขาย ตัดขึ้น ซื้อนะคะอ๋อตรงนี้สีเพี้ยนแก้หน่อยนะคะตัดลงขาย ตัดขึ้นซื้อ ตัดลงขาย นี่ เห็นไหมคะ มากกว่าซื้อ น้อยกว่าขาย มากกว่าซื้อ น้อยกว่าขาย แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้น Stochastic เนี่ยก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ ก็คือเวลาที่แนวโน้มที่ชัดเจนนะคะ มันจะไม่เหมาะกับแนวโน้มที่ชัดเจน อย่างเวลาที่มีสัญญาณบ่งบอกว่าจะมีแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนนะ หรือว่าจะมีแนวโน้มขาลงที่ชัดเจนนะ ตรงนี้มันจะไม่เหมาะกับตัว Stochastic ของเรานะคะ เพราะว่าการซื้อการขายจุดซื้อจุดขายเนี่ยมันจะต้องใช้เวลารอนาน มันจึงไม่เหมาะกับของเรา แต่ว่ามันสามารถดูได้เหมือนกันค่ะนะคะ มันสามารถเป็นเทรนดูได้เหมือนกัน แต่เหมาะกับแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้น อันนี้เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูสองอันนะคะ ว่าตรงไหนไม่เหมาะจุดที่เราเข้าจุดที่เราออกอะค่ะ เราจะ เราจะต้องใช้เวลารอนานอย่างที่บอก อ่ะ ก็เลยเหมาะกับ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มากกว่ากับช่วงไซด์เวย์นะคะ ก็มีเท่านี้ล่ะค่ะ ก็การใช้งานของเส้น Stochastic Oscillator อืม ไม่ยากนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดู อาจจะใช้กับ Indicator ตัวอื่นก็ได้นะคะ ก็ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ